เจ้าสาวถอดชุดแต่งงานออกแล้วโยนใส่ประธานบริษัทที่หมดสติ แต่เธอไม่ทันสังเกตว่านิ้วของประธานบริษัทที่น่าจะเป็นเจ้าชายนิทราบนเตียงกำลังขยับ หญิงสาวหันกลับมา ตกใจรีบเอาชุดแต่งงานออก กลัวว่าคืนแต่งงานคืนแรกจะทำให้สามีของเธอหายใจไม่ออก ในเวลานั้น เธอพบว่าสามีของเธอหล่อมาก ดังนั้นเธอจึงเล่นแผลงๆเอาลิปสติกออกมาทาให้สามี ผลลัพธ์คือยิ่งทาก็ยิ่งสนุก ไม่นานสามีของเธอก็ถูกวาดให้เป็นแมวลายดอกไม้ตัวใหญ่ ในตอนนี้เธอเห็นสินสอดทองมั่นที่ปลายเตียง ความสนใจของเธอถูกดึงดูดไปในทันที เธอไม่ได้สังเกตเลยว่าสามีเจ้าชายนิทราของเธอได้ลืมตาขึ้นอย่างเงียบๆ รวยแล้ว ฉันบอกแล้วว่าฉันจะประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย อันนี้สวยจริงๆ แม้ว่าจะไม่มีค่าเท่าทองคำ แต่สวยนะ งั้นฉันจะลองใส่มันดู ว้าว ว้าว รวยแล้วรวยแล้ว อะ ขวดใบนี้ดูมีค่ามาก แต่มันก็แค่ขี้เหร่นิดหน่อย 10 ล้าน 10 ล้านขวดขี้เหร่ใบนี้จะเป็นไปได้อย่างไรว่าราคา10 ล้าน ตายแล้ว เมื่อได้ยินเสียงยายรีบเข้ามาในห้องเพื่อดูสถานการณ์ เมื่อเห็นหลานชายที่ไม่ได้สติมาหลายปี ฟื้นขึ้นมาในวันแรกที่ภรรยาเข้ามา เธอก็ดีใจจนเนื้อเต้น จากนั้นเธอก็เริ่มชมเชยหลานสะใภ้ที่เธอเลือก หน้าตาของเธอเป็นมงคลแก่สามีจริงๆ อะ เกิดอะไรขึ้นกับใบหน้านี้ หลานสะใภ้อยู่ไหน เห็นเพียงเจ้าสาวโผล่หัวออกมาจากข้างเตียง ทำท่าอึดอัดใจอยากจะถอดเครื่องประดับทองคำออกจากตัว หยุดนะ หลานสะใภ้ของฉันควรจะเป็นแบบนี้ เปล่งประกายไปด้วยอัญมณี คุณยายเมื่อกี้คุณยายไม่ได้อยากจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับใบหน้าของหนุ่มน้อยเหรอคะ อ้อ ฉันเห็นคนในอินเทอร์เน็ตบอกว่าให้ทาลิปสติกบนใบหน้า ช่วยในการฟื้นตัว ทำให้ผิวดูมีเลือดฝาด ฉันก็ทำเพื่อจิ๋วเย่เลยลองทำดู คุณก็เชื่อคำพูดไร้สาระของเขางั้นเหรอ นี่คุณไม่ได้ตื่นแล้วเหรอ หลานสะใภ้คุณเก่งจริงๆ ไม่ อ๋ออย่างนี้นี่เอง ยายยังไม่ได้แนะนำให้รู้จักเลย นี่คือภรรยาที่ยายเลือกสรรมาอย่างดีเพื่อคุณ ลูกสาวตระกูลเฉิงทางเหนือของเมือง แต่ประธานบริษัทต่อต้านการแต่งงานแบบคลุมถุงชนแบบนี้มาก ทันทีก็บอกให้ยายส่งคนกลับไป โดยไม่รู้ว่าตอนนี้หญิงสาวกำลังมีความสุขมากในใจ รีบบอกยายว่าตัวเองไม่ใช่คนที่พวกเขาตั้งใจจะแต่งงานด้วย เพียงเพราะถูกพ่อของตัวเองข่มขู่ จึงถูกบังคับให้แต่งงานแทนลูกสาวของแม่เลี้ยง ที่แท้เมื่อวานนี้ หญิงสาวเห็นน้องสาวและคู่หมั้นของตัวเองนอกใจ ดังนั้นหญิงสาวจึงโวยวายไม่คิดเลยว่าพ่อที่ลำเอียงจะเอาของที่ระลึกของแม่ของหญิงสาวออกมาข่มขู่เธอเรียกร้องให้เธอแต่งงานแทนน้องสาวกับคู่หมั้นที่เป็นเจ้าชายนิทราของเธอเพื่อที่จะได้ของที่ระลึกของแม่คืนมาหญิงสาวไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมเรื่องราวก็เป็นแบบนี้ฉันเพื่อที่จะได้กลับคืนมามรดกของแม่ฉันถูกบังคับให้แต่งงานมาที่นี่ ขอโทษ ฉันโกหกคุณ รีบจัดการพวกเขาให้พวกเขาคืนสินสอดไล่พวกเขาออกจากเมืองนี้ยกเลิกการมั่นกับฉันปล่อยฉันไป เยี่ยมมาก โชคดีที่เธอไม่ใช่ลูกของเมียน้อยคนนั้น เรื่องของตระกูลเซิ่งทุกคนรู้ ตอนแรกอาจารย์บอกว่าให้จิ๋วเย่แต่งงานกับลูกสาวตระกูลเซิ่งฉันก็ไม่ค่อยอยาก ไม่คิดเลยว่า เธอกลับ แต่งเข้ามาในตระกูลกูของเราพอเข้ามา ก็ปลุกจิ๋วเย่ให้ตื่น นี่มันพรหมลิขิตชัดๆค่ะคุณย่า จริงๆแล้ว คุณชายกูตื่นแล้วงั้นฉันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรฉันใช่ไหมก็สามารถไปก่อนได้แบบนั้นไม่ได้นะ ในเมื่อคุณแต่งงานกับจิ๋วเย่แล้วก็จงสบายใจอยู่ในบ้านตระกูลกู ฉัน คุณย่า ฉันใช้เงิน50 ล้านเพื่อหาภรรยาให้หลานอย่าสร้างปัญหา แค่50 ล้านเองฉันจะโอนให้ทีหลังปล่อยเธอไป บ้านตระกูลกูฉันเป็นคนตัดสินใจ จิ๋วเย่ตื่นแล้ว เฉิงซีรีบมาตรวจดูเขาหน่อย ฟื้นตัวได้ดีมากเหมือนที่ฉันคาดการไว้เวลาตื่นก็ใกล้เคียงกันการทำงานของร่างกายไม่มีปัญหาใหญ่พักผ่อนอีกหน่อยก็หายแล้วคุณย่าได้ยินไหมการที่ฉันตื่นขึ้นมาไม่เกี่ยวอะไรกับเธอเลย ฉันไม่ยอมรับการแต่งงานแบบคลุมถุงชนคุณย่า อย่าทำให้ลำบากใจเลยบังเอิญฉันก็ไม่อยากแต่งงานเหมือนกันบังเอิญจังเลยนะ ไปช้าๆไม่ต้องส่งตอนนี้ฉันทันทีจะไปเดี๋ยวนี้ โอ้ย กูจิ๋วเย่ ฉันลำบากมากหาภรรยาให้หลานหลานก็ไล่เธอไปแบบนี้ เดี๋ยวก่อนคุณใช่ไหมยังคงคิดถึงแฟนเก่าอยู่ใช่ไหมเป็นไปไม่ได้ คุณย่าเรื่องแต่งงานไม่ใช่เรื่องเล่นๆฉันแค่อยากหาคนที่ฉันรักมาแต่งงานด้วย กลับบ้านแล้ว โอ้ยดูสิ หลานสะใภ้ของฉันออกจากประตูไปแล้ว สะใภ้ที่ดีแค่ไหน จิ๋วเย่หรือว่าหลานลองคิดดูอีกทีเผื่อวันไหน ร่างกายหลานมีปัญหาอีกแล้วจะทำยังไงล่ะ คุณย่าจะมีปัญหาได้ยังไง หมอเขาบอกแล้วการทำงานของร่างกายฉันตอนนี้กำลังฟื้นตัวอย่างช้าๆจะไม่มีปัญหาอะไรเจ้าหนูหลานจะต้องเสียใจ เสียใจได้ยังไง คุณย่าไม่เชื่อก็ดูสิ โดยเฉพาะ ดี จิ๋วเย่ คุณชาย คนอยู่ไหน เร็ว รีบไปหาหลานสะใภ้ฉันกลับมา พากลับมาให้ฉัน ทำไมเตียงนี้แข็งจัง คุณ ทำไมคุณยังอยู่ที่นี่ ทำไมคุณถึงอยู่บนเตียงฉัน ทำไมฉันถึงอยู่บนพื้น คุณช่วยถามทีละคำถามได้ไหม ก่อนอื่น ฉันมั่นใจว่าเป็นเพราะคุณย่า เชิญอย่างกระตือรือร้น และจ่ายสินสอดเพิ่ม ถึงเชิญกลับมาได้ อย่างที่สอง คุณนอนบนเตียงกินที่เยอะเกินไป ฉันขอให้คุณลงไปรอข้างล่างสักพัก กลับ โอ้ย เหนื่อยตายเลย คุณนี่มันโลภมากจริงๆ รีบออกไปจากบ้านตระกูลกู้เดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันจะ คุณ ไม่งั้นคุณจะทำยังไง ไม่งั้นก็เป็นลมให้ฉันดูเลยสิ ฉันแค่เอนหลังนานไปหน่อย แค่อ่อนแอไปหน่อยเท่านั้น คุณพูดแบบนี้ได้ยังไง ฉันแค่เอนหลังนานไปหน่อย แค่อ่อนแอลงนิดหน่อยเท่านั้น คุณจำเป็นต้องทำแบบนี้ไหม โอ้ยพอฉันออกไป คุณก็เป็นลมเลย คุณนี่มันเป็นผู้ชายที่เอาแต่ใจจริงๆ คุณ รีบคืนเงินให้ยายฉันเดี๋ยวนี้ แล้วก็ออกไปจากบ้านตระกูลกู้ซะ ฮ่าฮ่า ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น ฉันแค่ล้อเล่น มานี่ดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มน้ำ ฉันไม่ดื่ม ฉันได้ยินมาว่าก่อนที่คุณจะเกิดเรื่อง ยายได้จัดการนัดดูตัวให้คุณแล้ว คุณบอกว่าถ้าฉันไปแล้ว ยายหาคนอื่นให้คุณอีก คนอื่นจะทำยังไง ไม่เท่าไหร่ ให้ฉันเล่นละครเป็นเพื่อนคุณ เอาใจยาย รอจนกว่าคุณจะเจอคนที่ถูกใจ เราค่อยหย่ากัน เธอบอกว่า ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุผล ในระหว่างที่สมรสอยู่ ทุกอย่างต้องฟังฉัน แน่นอนไม่มีปัญหา หลังจากที่ฉันได้รับเงิน คุณก็คือเจ้านายของฉัน โอเค คุณออกไปได้แล้ว อืม หืมหืมหืม คุณยังอยากทำอะไรอีก เจ้านาย อีก2 วันฉันจะกลับบ้านพ่อแม่ คุณไปเป็นเพื่อนฉันได้ไหม หืมหืมอืม คนขี้เหนียวหืม มานี่มานี่มานี่ดีจังเลยเหมือนหมิงฮุยคนที่มีความสามารถสูงแต่งงานเข้าบ้านเราตระกูลเราจะมีคนสืบทอดแล้ว ซีเอ๋อนี่เลือกเก่งจริงๆ คุณกลับมาทำไม ก็กลับมาเอาของแม่ฉันทิ้งมรดกไว้ให้ฉันนี่ เอกสารพวกนี้คือพินัยกรรมของเธอหลังจากที่ฉันแต่งงานแล้วก็จะโอนบริษัทหุ้นทั้งหมดให้ฉันก่อนหน้านี้คุณก็ถือแทนฉันมาตลอดไม่ใช่เหรอ ถือแทนอะไรคุณอย่าพูดไร้สาระนะเอกสารพวกนี้ได้รับการรับรองจากโนตาเรียสทั้งหมดคุณอย่าดิ้นรนเลย คุณหลอกฉัน บริษัทไม่ใช่ของคุณใช่ไหมไม่ใช่นะคะพี่หมิงฮุยเธอต้องกุเรื่องขึ้นมาแน่ๆมันเป็นเรื่องโกหกหรือเปล่าเปิดดูก็รู้แล้วพูดมากจัง มองอะไรต้องเป็นของปลอมแน่ๆ อยากได้หุ้นของแม่เธอกลับคืนก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้คุณเฟิงจากบริษัทเฉิงซื่อกรุ๊ปครั้งที่แล้วหลังจากเจอคุณก็เอาแต่คิดถึง งั้นแบบนี้ก็แล้วกันคุณไปทานข้าวกับเขาแล้วฉันจะแบ่งหุ้นของแม่เธอให้นิดหน่อยทานข้าว คุณเฟิงคนนั้นแต่เขาขึ้นชื่อเรื่องมือปลาหมึกการทานข้าวกับเขามันหมายความว่ายังไงคุณไม่รู้เหรอแล้วจะรู้ไปทำไมยังไงซะเธอก็แต่งงานกับคนเป็นผักแล้วชีวิตนี้ก็เป็นแบบนี้ไปแล้วพ่อนี่เป็นโอกาสสำหรับลูกนะเพื่อให้ลูกได้สัมผัสชีวิตของคนปกติตัวเองชอบเองไม่ใช่เหรอทำไมตัวเองไม่ไปเองล่ะแล้วก็ ทรัพย์สินของแม่ฉันไม่ใช่ว่าพวกแกจะไม่ให้ก็ได้นะแล้วจะไม่ให้ได้หรอกนะเรื่องแบบนี้ฉันทำไม่ได้หรอกหรือปล่อยให้เมียน้อยของแกไปทำเองสิยังไงซะเธอก็เคยทำอาชีพแบบนี้มาก่อนนี่ใช่ไหมล่ะหนิง ฉันรู้ว่าเธอไม่ชอบฉัน แต่ยังไงฉันก็เป็นภรรยาคนปัจจุบันของพ่อเธอเธอจะพูดกับฉันแบบนี้ได้ยังไงอีสานเลวฉันจะฟ้องเธอกล่าวหาให้ร้ายฟ้องเลยฉันมีหลักฐานเยอะแยะ อ้อจริงสิเธออยากดูไหม รูปแม่เธอตอนขายตัวสมัยก่อน เลวทรามเธอ เธอ สองประโยคนี้ฉันเบื่อที่จะฟังแล้วฉันจะตี ซีเอ๋อ วันนี้มรดกของแม่ฉันฉันจะต้องได้มันมาเดี๋ยวทนายที่รับผิดชอบพินัยกรรมของแม่ฉันจะมาใกล้จะมาถึงแล้วตอนนี้พวกแกเก็บของได้แล้วแล้วไสหัวออกไปจากบ้านฉันซะ ซีเอ๋อ ฉันมีวิธีจัดการกับเธอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเธออย่าขึ้นมานะโอเคไหม แม่ ฉันอดทนมาเป็นเวลานาน ในที่สุดก็สามารถนำกลับคืนมาสิ่งที่เป็นของแม่แล้ว โอ๊ยเจ็บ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  ฉันเองฉันเอง แกมาทำอะไร อันนั้น หลันหลัน ฉันเสียใจ จนกระทั่งเธอแต่งงานฉันเพิ่งรู้ว่าฉันรักเธอมากแค่ไหน ว่าไงตั้งใจจะละทิ้งความมืดหันมาหาแสงสว่างเหรอ กลับมาหาฉันเหรอ ใช่ ใช่ผีสิ แกก็แค่เห็นว่าฉันกำลังจะรับช่วงต่อทรัพย์สินของตระกูลเฉิงแล้ว ตอนนี้ถึงมาขอคืนดี พูดว่ารักฉันอะไรเนี่ย แกไม่รู้สึกขยะแขยงบ้างเหรอ หลันหลัน ฉันจริงใจนะ แล้วเราก็อยู่ด้วยกันมานานขนาดนี้ เธอจะไม่รู้ได้ยังไง ว่าฉันเป็นคนแบบไหน ใช่ไหม ฉันเป็นประเภทที่เกาะคนรวยเหรอ แกเป็นแบบนั้นแหละ แล้วก็อย่าลืมนะ ฉันแต่งงานแล้ว หลันหลัน สามีของเธอที่สามีที่เป็นผักเขาไม่สามารถให้ความสุขกับเธอได้หรอก งั้นเอาแบบนี้ ฉันสามารถเป็นคนข้างนอกของเธอได้ ถ้าเธอยินยอม ขอแค่ให้ฉันได้อยู่เคียงข้างเธอก็พอ โอ้เจ้าหมิงฮุย ระดับความหน้าด้านของแก มันเกินไปแล้วจริงๆ คนที่ไม่รู้จะคิดว่าแกโคตรรักฉันเลย ยอมเป็นมือที่สามเพื่อความรักเลย หลันหลันฉันไม่สนว่าเธอจะเชื่อหรือไม่ ฉันจริงใจจริงๆนะ เลิกพูดเลย สามีฉันหล่อกว่าคุณ และรวยกว่าคุณด้วย อยู่กับเขา ฉันจะมีความสุขมากกว่านี้ หลานหลานอย่าพูดด้วยความโกรธเลย ได้ไหม ฉันรู้ว่าเธอยังรักฉันอยู่ เธอต้องยังรักฉันอยู่แน่ๆ ดังนั้นเธอจึงโกรธขนาดนี้ใช่ไหม รักเธอ แม่เธอไม่เคยบอกเธอเหรอ ว่านอกจากคะแนนดีแล้ว เธอไม่มีอะไรดีเลยเหรอ ฉันจะไป หลังจากที่คุณนอกใจ ยังรักคน ไร้ค่าอย่างคุณ ไร้ค่า งั้นในใจเธอ ฉันแย่กว่า สามีที่เป็นเจ้าชายนิทราของคุณอีกเหรอ เฉิงอี้หลาน เธอมันก็แค่คนชั้นต่ำ ชอบเป็นไม่ขณะที่สามียังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม ระวังปากหน่อย ไม่ต้องพูดเลยว่าตอนนี้เขาตื่นแล้ว แม้ว่าเขาจะนอนอยู่ตรงนั้น เขาก็ยังดีกว่าเธอเป็นพันเท่า เธอยังคิดอีกเหรอ ว่าฉันจะรักคนไร้ค่าอย่างเธอเหรอ ฉันจะรักอะไรในตัวเธอ ฉันรักความยากจนและความตกต่ำของคุณเหรอ เห็นแก่ตัวและเปลี่ยนใจง่ายเหรอ หึ เจ้าหมิงฮุย คุณทำอะไรฉัน เฉิงอี้หลาน ฉันพบว่าคุณจริงๆแล้ว ไม่ดื่มเหล้าที่เสนอให้ แต่ต้องการดื่มเหล้าปรับ ฉันจะส่งวิดีโอที่นอนกับคุณไปให้ครอบครัวกู้ ดูซิว่าใครยังต้องการคุณอีก ช่วยด้วย เฮ้หมิงฮุยไม่ได้บอกให้คุณอย่าขึ้นไปเหรอแม่แม่บอกว่าพวกเขาสองคนจะไม่ แม่พี่หมิงฮุยจะไม่เปลี่ยนใจใช่ไหมอย่าคิดมากเลยตอนนี้คุณอย่าขึ้นไป แบบนี้เฉิงอี้หลานไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะไม่เกี่ยวข้องกับคุณเข้าใจไหม เจ้าหมิงฮุยรอฉันฟื้นกำลังก่อนคุณตายแน่ฮ่าฮ่าฮ่า อะ ที่รัก แซงทำเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์ไปทำไมอะ ก่อนหน้านี้ตอนที่อยู่ด้วยกันคุณก็ไม่ยอมให้ฉันแตะต้องตอนนี้ก็ยังไม่ยอมให้ฉันแตะต้อง ฉันคิดว่าคุณเป็นคนซื่อสัตย์ ได้รับมรดกแล้วยังสามารถแบ่งเงินให้คุณบ้างไม่คิดว่าฉันจะมองคุณผิดไป ฉันแนะนำให้คุณหยุดเดี๋ยวนี้มิฉะนั้นฉันจะทำให้คุณเน่าในคุก เฉิงอี้หลานดูสิ โทรศัพท์กำลังบันทึกอยู่คุณสามารถไปแจ้งความได้จบแล้ววิดีโอถูกเผยแพร่ออกไปยังไงก็ชื่อเสียงของคุณเสียหายอย่างมากฉันก็จะบอกว่าเราคู่รักทะเลาะกัน ช่วยด้วยช่วยด้วย หยุด